ถือว่าเจ๋งนะ สามารถทำดิชโดชได้แล้วก็แหกคอกชาวบ้านเขาด้วย เขามีแต่ เอ่อยูชการ์ดกับโดชนี่มาดิชโดชก็ก็โอเคนะ เพราะดิชโดชมันเป็นท่าทางธรรมชาติ ที่ มันได้ทั้งตัว แล้วก็ได้ตามแนวของธรรมชาติด้วย อันต่อมาก็คือดิชโดสเนี่ยมันแทงหลังได้ด้วย พอแทงหลังเสร็จปุ๊บมันเจอเหนือนเมื่อล้านก็ไปหายจุยตามปกติ ง่ายๆคือมันใช้คอรสอ ต้านคอรสอทำให้ฉีกขาดก่อนที่มันจะขาดฉีก มันก็เลยเขาเรียกว่าเหมือนกับไปสั่นตะแกรงให้มันไม่ใช่ดิ เหมือนให้มันกระชับอะ ไปกระชากมันก่อนยืดออกใช่ปะ แล้วก็มันก็ตกลงมา พอตกลงมามันก็เหมือนทำตบให้แน่น กระชากออกก็ยืดออกอีก กลางแข้งกลางขาเนาะหรือว่ากลางแขนน่ะ พอกลางแขนตกลงมามันก็มันหดตัวอีก ยืดออก หด ยืดออก หด ยืดออก หด ยืดออก มันก็จะดิชโดส มันก็เลยทำให้เราเนี่ย อีกอันนึงเออเออนี้นี้นี้อันใหม่ ในขณะที่เรายืดออกกลางแข้งกลางขาใช่ไหมกลางแขนกลางแขน สูดลมหายจุยเนี่ยขมุช นะครับ เต็มที่เลย พอมุชเต็มที่เสร็จปุ๊บขาลง เราก็สูด ลมหายจุย หรือว่าปล่อยลมหายจุยออกจากท้องให้หมด แล้วก็ตึง หน้าท้องด้วยการใส่รอเรือเข้าไป แล้วก็แทงไปข้างหลัง ตรงนี้จะเป็นการดันขี้ออกจากตูดออกจากท้องให้ออกตูดได้ง่าย นะครับทำไปเรื่อยๆ หน้าท้องเนี่ยก็เนี่ยเจนก็พยายามทำอยู่ตรงเนี้ย ด้วย ซึ่ง ตามแนว สักเนี่ยแนวดิ่งเนี่ยครับมันเป็น แนวพื้นฐานที่เป็นแกนอยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ยเมื่อเพิ่มความเป็น ความถี่เข้าไปในการทำดิชโดสแล้วก็ใส่ตัวของชาวบ้องเข้าไปด้วยการ ใส่รอเรือเข้าไปในตึงก็เป็นตรึงเนี่ยครับแล้วก็หายจุยให้ทันนะครับเมื่อหายจุยให้ทัน จุดหนึ่งเนี่ยมันจะอาจจะเหมือนได้ก็ ให้มันเหมือนคลายหรือคลายเหมือนก่อนแล้วค่อยทำใหม่ก็ได้นั่งพักสักครู่แต่อย่าลืมว่า พอมันเหนือเมื่อล้านที่สมมติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วมันก็โชก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอมันแตะระดับหกสิบอย่าให้ต่ำกว่าสี่สิบ เราก็ เข้าต่อได้เลยและที่สำคัญอย่าลืมว่า ควรที่จะใส่น้อยชิ้นแล้วก็ ดูอย่าชื้นอย่าชื้นด้วยดูภาพรวมของคอรส ฝากให้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องประดิษฐ์ความทั้งทางตรงและทางอ้อม โลกใบนี้จะได้นั่นใช่ไหมบาเดเคช